หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณค่ะ
ถ้าแองจี้ไม่มีคุณ แองจี้ก็อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปไม่ได้ แองจี้อยู่ไม่ได้
ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียวใช่ไหม ไม่นานก็รู้จะผ่านมันไปยังไง ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียวให้ได้ วิชาบังคับที่ใจของฉันต้องทำความเข้าใจ
โอ้ยตายแล้ว เด็กพวกนี้นะฟงไฟก็ไม่รู้จักปิดกันกันข้ามกลางคืนค่าไฟก็แพงอ่ะแล้วใครมาปีนเชือกเล่นโยคะอะไรแถวนี้อีกเนี่ยว้ายแองจี้ว้ายใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยแล้วใครก็ได้
อะไรอะไร อะไรยังไงอะ แองจี้ อะไรอะเธอทำอะไรของเธอแองจี้เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะเธอทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ต้องมาพูดเลยสิในเมื่อเขาทิ้งฉันไปแล้วฉันจะอยู่บนโลกใบนี้ทำไมอ่ะฉันไม่อยากอยู่แล้ว
เธอต้องสู้สิแองจี้เธอเกิดมาสวยขนาดนี้เธอต้องสู้นะ
ใช่ ถ้าแกไม่รักตัว